สวัสดีครับผมเช้านี้ เป็นเช้าวันใหม่อีกวันหนึ่งนะอยู่บนดอยเนาะ เดี๋ยวจะพาดูอ่า ใจทุกคนพาดูเห็ดที่นี่นะครับ ว่าว่ามีเยอะขนาดไหนนะครับเห็ดเนี่ยผมเดินมาเมื่อกี้สักพักเนาะ นี่ทุกคนเพื่อนๆนี่เจอเห็ดเนี่ย มีแต่เห็ดทิ้งเต็มเลยทุกคนเนี่ยนี่เห็ดเพียบ นี่ทุกคน นี่เห็ดนี่สีอะไรไม่รู้เดี๋ยวโทษทีโทษทีติดกระเป๋าก่อนนี่ทุกคน เห็ด นี่นี่เห็ดทุกคน
ไปมือเหรอ
ฮะ ไม่รู้ไม่รู้พ่อ นี่ทุกคนเห็ด นี่เห็ดอะไรไม่รู้ทุกคนเนี่ยกินได้เปล่าเนาะพ่อกินเห็ดนี่กินได้ไหมเนี่ย
ได้
ฮะ กินได้เหรอ
อ๋อนี่กี่บ่ได้
เหรอ ทุกคนดูดิเห็ดอะไรนี่ คอมเมนต์ด้วยเด้อ โอ้ดูดิทุกคนนี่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  นี่เพียบ นี่นี่กำลังขึ้นดูดิอันนี้สวยมากเลยดูดิ
ไม่กินแล้ว
นี่นี่ดูเพียบเลยดูดินี่นี่ นี่มีแต่เห็ดดูดิ ทุกคนนี่ โน่น นี่ นี่มีแต่เธอเท่านั้นแหละนี่อยู่แถวนี้ นี่ นี่กำลังขึ้นนี่ โน่นแอบขึ้นตามป่านู่นดิ ปะโถ เยอะมาก เห็ด เห็ดไข่ เห็ดไข่ที่นี่เยอะมากทุกคน แต่ที่นี่เขาไม่กิน แต่ที่นี่เขาไม่กินกันแต่ว่าข้างล่างเขากินหมายถึงว่าที่ เราลงจากนี่ไปเก้ากิโลเนาะข้างล่างที่อำเภอเนี่ยเขากินกัน นะครับเมื่อวานได้ลงไป เมื่อวานได้ลงไปเอ่ออำเภอนะครับแล้วก็ไปเห็นเขาขาย เขาเอาเห็ดที่เราที่เราไม่กินเนี่ยเขาขายกันแต่ที่นี่เยอะแยะมากนะครับแต่เขาไม่ให้กินนะครับ คือห้ามกินนะครับ บางคนกินนะครับบางคนนี่กินแต่แต่แต่เราไม่กินเพราะว่าเขาห้าม ลับหลังเราก็ไม่กินนะครับทุกคนนี่เราผมเองก็ พูดไปด้วยมองมองเห็นไปด้วยนะ เขาไม่ให้กินลับหลังเราต้องไม่กินด้วย แต่ที่นี่เยอะมาก เดินมาก็บางคนก็เดินมาก่อนก็เตะทิ้งก่อนไม่อยากให้เตะทิ้งเลยเสียดายมันอยากถ่ายรูปเนาะ บางคนมาก่อนเราก็เตะเห็ดทิ้งเขี่ยทิ้งเงี้ยโอ้ยทำไมภาพมันไม่สวยอ่ะ โอเคทุกคน เนี่ยทุกคนเห็ดไข่ เนี่ย เป็นที่มันพูดเนี่ยเขาขายอยู่ข้างล่างไปเมื่อวานเจอเนี่ยเห็ดแบบนี้เขาขายกัน เขากินกันบางคนนะแต่ว่าเขาเก็บไปขายกิโลละหนึ่งร้อยเลยเนี่ยแบบนี้ ไปเจอเมื่อวานที่อำเภอเต็มเขาขายกัน แต่ที่นี่ แต่ที่นี่ไม่กินนะครับไม่กินเลย แล้วก็เพียบ ไม่มีแค่เก็บด้วย ไม่ถ้าเตะทิ้งหมดเลยในแถวเนี้ย เขามาก่อนเขาก็เตะก่อนนะ ทุกคน <laughs> ก็เลยไม่มีภาพสวยๆผมมาทีหลังเขาเนี่ย โอ้ยเนาะเสียดายของ นี่ทุกคน นี่ เห็นไหมมันขึ้นนี่นี่ เนี่ยเราแค่เดินตามทางมาเจอมันก็มีเยอะแยะไปในป่านี่ไม่ได้เห็ดเนี่ยแบบนี้ เนี่ย เห็นไหม แก่แล้วเนี่ยนู่นนู่นฝั่งนู้นก็มีนู่น เห็ดด้วยนะ เนี่ยเราเดินแค่ตามทางมานี่นี่นี่ เราเดินแค่ตามถนนอย่างนี้ทุกคนนี่ ไม่ต้องไปซ้ายไปขวาหรอกไม่ต้องเข้าป่าอย่างเงี้ยไม่ต้องเข้าไปหรอกอย่างเงี้ยไม่ต้องเข้าก็ได้ นี่มันแก่นี่เยอะแยะนี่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  เสียงรถมา นี่ไปดูอีกตรงไหนมี เสียดายได้มาทีหลังเขาก็เตะเห็ดทิ้งหมดเว้ย ถ้าใช่ผมถ่ายรูปวิดีโอนั่นก็หน่อยก็หน่อยก็หน่อย <laughs> ก็ได้เนาะ เนี่ยทุกคนมันขึ้นเห็นไหม นี่ เนี่ย พอเดินมามันก็เจอเรื่อยๆมันจะมันเยอะนู่นฝั่งนู้นก็มีนู่น เดี๋ยวผมรีบไปปลูกข้าวโพดทุกคน เดี๋ยวเขารอเยอะ ทำคลิปแบบ แบบเล่นๆแค่เซ็งก่อน เห็นนะทุกคน อันนี้คือวิว วิวในนาในไร่เนาะ ในไร่ผมผมกำลังจะเดินไปอ่า ปลูกข้าวโพด ไปปลูกข้าวโพด มันอยู่ที่คนชอบบางคนก็ปลูกถั่วแดง <laughs> อย่างผมเนี่ยปลูกกาแฟอย่างเดียวอย่างอื่นไม่ไม่เกี่ยวไม่ไม่ยิ้มไม่ยุ่งเลยครับกาแฟอย่างเดียวล้วนๆอย่างอื่นไม่เกี่ยว ผมปลูกผลไม้อยู่ต้นแบบ ไม้เขาเรียกอะไรล่ะ ไม่ใช่พืชล้มลุกเนาะไม่ใช่พืชแต่ชั่วคราวเป็นพืชระยะยาวผมปลูกอะโวคาโดไปงั้น ปลูกเอ่อกาแฟหลักคือกาแฟนะผมหลักคือกาแฟ ที่เราคืออะโวคาโดปลูกส้มแค่แค่พอกินสองสิบต้นยี่สิบต้นแค่นั้นเอง นะครับ แล้วก็จะปลูกลูกเนียงเนาะลูกเนียงคือหมักตึงที่นี่เรียกหมักตึง โอเคทุกคน เดี๋ยวชมบรรยากาศนะ บรรยากาศที่ดอยนะนี่บรรยากาศ ทุกคนนี่ โอ้ ที่นา โอ้ข้างล่างนะข้างล่างนะครับ โอ้ โอ้ย มัวแต่ดู มัวแต่ดู ดูวิวตกดอยซะเนาะ นี่เห็นไหม วิวสวยแล้วมาถึงนี่วิวสวยแล้ว ทุกคน มามันจะขึ้นตามนี้นะครับนี่ที่เราขึ้นมาเดิมมามันจะมองข้างๆเราก็ขึ้นแล้ว เนี่ยตามป่าลักษณะนี้นะ อันนี้แล้วเขาจะขุดทางลงมาเนาะ มาที่นานะเห็นไหมร่องร่องเขาแบบนี้ คราวนี้เราสามารถปลูกเอ่อ ปลูกอะไรได้ปลูกผักปลูกอะไรก็ได้หมดปลูกข้าวโพดปลูกอะไรปลูกได้หมดเลยแต่เราจะปลูกอะ ปลูกส้มได้ไหมได้อะโวคาโดได้ไหมได้ ปลูกได้หมดอ่ะ แล้วจะปลูกอ่ะ อยู่ที่ความขยันนะทุกคน ได้หมดแหละส้มก็ได้ นี่ เขาปลูกข้าวโพดตรงไหนวะวันนี้วะ โอเคทุกคนเดี๋ยวแค่นี้ก่อนนะเดี๋ยวหามาดูอยู่ข้างหลังเนี่ย ว่าเป็นยังไง โอเคทุกคน นี่ ฝั่งนี้ดูดิ ข้าวนี่ก็เพิ่งจะปลูกเสร็จนะครับเนี่ยมันยังยังไม่เขียวปลูกข้าวนี่เขาก็จะไม่ใช่ปุ๋ยเคมีนะครับ ปลูกแบบธรรมชาติเนาะ ปลูกแบบธรรมชาติ คน เฮ้ย อันนี้บ่อปลาเลี้ยงปลาได้นะหรือเปล่า นี่ สวย แจ่มพี่บ่อปลา นี่บ่อปลาขั้นบันได บ่อปลาขั้นบันไดนะครับน้ำก็จะปล่อยมาข้างบนฝั่งโน้นของผมนะครับฝั่งโน้น ของผมอยู่ข้างบนฝั่งโน้นนะครับนี่ข้างเขาฝั่งนี้ น้ำเส้นเดียวกันจะมาริมเขาเนี่ยน้ำที่มาเนี่ยมาเส้นเดียวกัน น้ำร่องเขาเนี่ยมันมาที่ที่นาที่นาของผมเทียบที่ตรงบ่อปลาผมนะ อันนี้ก็จะเปิดน้ำช่องข้างบนเนี่ยเข้ามาเหมือนกันเข้ามาบ่อปลาโอเคทุกคน โอเคทุกคน นี่ทุกคน ตอนเช้าตอนเย็นมันก็บานเลยทุกคนนี่ นี่ เพียบเลยเขาเนี่ย นี่ กำลังแตกขึ้นมานี่ ดูดิ นี่ เห็ดอะไรนี่เห็ดระโงกไหม เพียบเลย โห นี่ มีแต่มันเลยมันนู่น ครับทุกคนพูด ฝั่งนู้นมีแต่มันเลย ปอดตัว ให้ดูให้ดูให้ดูทุกคน อืม โอ้ไปเตะมันเมื่อกี้กิ้งเลย นี่ครับทุกคนเห็นอะไรเนี่ย นี่ ทุกคนนี่ คนนี่ โอ้โห สุดยอด ทุกคน เห็ด นี่ เห็ดอะไรนี่ นี่ เห็ดระโงกไหม หรือยังไง โธ่เฮ้ยขึ้นมากี่ๆมั่งเนี่ยตอนบ่ายๆเนี่ย เนี่ย นี่ ใหญ่มาก นี่กำลังขึ้นนี่ โอ้ เพียบทุกคน เรื่องเห็ดเห็ด ที่นี่เพียบ ทุกคนเห็ด <laughs> วันนี้บานแล้วอรไทยเลยให้เรียกบานอรไทย ปาดดูดิเพื่อนทุกคน เห็ด เห็ดอะไรนี่เห็ดอะไรนี่ นี่ อันนี้ผมเตะเมื่อวานนั่นนี่ กลิ่งอันนี้มันวันนี้บานเชยเลย อันนี้กำลังออกใหม่ นี่ทุกคนนี่นี่ เห็ดอะไรเห็ดอะไร วันนี้บานแล้วนะครับวันนี้เมื่อวานไม่บานวันนั้นวันยังเป็น เป็นเรียกอะไร ยังเป็นอันนั้นอยู่เลยโอ้นี่ขึ้นใหม่วันนี้ นี่นี่นี่ ทุกคนนี่ นี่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  นี่นี่ขึ้นใหม่ขึ้นใหม่ นี่นี่ โธ่ นี่ นี่ เพียบที่นี่เห็ด ทุกคน บอกเลยว่าที่นี่เห็ดเนี่ยเพียบ อืม เฮ้ย นี่กำลังขึ้นไป ตรงนี้ผมไม่อยากจะเข้าไปตรงนี้นะเพราะกลัวเหยียบเหยียบเขาแต่ว่าเยอะมากเลยดินี่นี่ก็ใช่นี่นี่ นี่ นี่อยู่ในอยู่ใน เหยียบมันจะเสียของไม่สวย ผมเน้นสวยงามผมไม่เน้นเก็บนะครับทุกคน นี่ อันนั้นก็ใช่นี่นี่นี่แดงๆนู่นฝั่งนู้นโธ่ นี่เร็ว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  นี่นี่นี่ ไปฝั่งนี้ดีกว่านี่เห็นอะไรอีกเดี๋ยวขึ้นตรงนี้อีก ปัดเฮ้ยขึ้นตรงนี้เพียบเลยเนี่ยเฮ้ย อันนี้ก็ใช่ เธอทั้งนั้นเลย นี่ คนเห็ด นี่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  พี่กินได้ไหมเนาะนี่เนาะ พี่พี่ โอ้ยมันบานโอละไทยเลยแถวนี้มีแต่เห็ด ทุกคน นู่นสีขาวๆก็มีเห็นไหมนั่นนี่ นี่ขาวๆนี่นี่ นี่ขาวๆ อ๋อจุ เห็ด นี่กำลังขึ้นนี่อีกเนี่ย นี่ พี่ นี่จะมันเลยที่ตรงนี้ตะกร้าหนึ่งแล้วมั้งเนี่ย ที่เดียวเนี่ย เป็นฝูงเลย <laughs> จะเรียกยังไงไม่รู้นะเรียกว่าเป็นฝูงเพราะเรียกเป็นฝูงนะ <laughs> ขึ้นแบบโอ้โห บานอรไทยเลยดูดูดู ธรรมชาติสร้างสรรค์ นี่ ทุกคนกินได้บ่ เขาบอกว่ากินมันตัวนี้มันถ้ากินมันช้ำมันกินไม่ได้ผมไม่รู้เนอะ เนี่ยเขี่ยๆดูดิ มันก็ไม่ช้ำนี่เขียนอะไรนี่ กำลังอร่อยนะเนี่ยเมื่อวานนี้โอ้เป็นพุ่มๆเลย ทุกคน นี่เอาตัวนี้ดิโอ้ยแตกซะเนาะ นี่นี่ข้างล่างนี่นี่ โอ้ยสวยงามมากเลย อืม เห็ด โอเคทุกคน